Hello everyone, welcome to English for Communication class Grade 4 with Teacher Bam Bam EP 2 สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับ Teacher Bam นะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ที่เราจะได้เรียนกันนะคะค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะยังคงอยู่ในหัวข้อของ occupation นะคะ หรือว่าอาชีพนะคะ So today we will learn about what do you want to do, sorry, what do you want to be in the future ค่ะ ก็คือหัวข้อในวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือคุณอยากเป็นอาชีพอะไรนะคะในอนาคต หรือว่าเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตนะคะ โอเค First of all, we will talk and review about the vocabulary ก็คืออย่างแรกนะคะ เราจะมาพูดแล้วก็ทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ไปใน EP ที่ 1 กันนะคะ โอเค Let's start. Okay, let's start. Let's review it. Okay, let's spell it. มาสะกดคำนะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมกันนะคะ Teacher, teacher, T E A C H E R, teacher คุณครูนะคะ Next, nurse, nurse, N U R S E, nurse หมายถึงพยาบาลนะคะ 3. Policeman, policeman, P O L I C E M A N, policeman ตำรวจ 4. Pilot, pilot, P I L O T, pilot นักบิน Dancer, dancer, D A N C E R, dancer นักเต้น Boxer, boxer, B O X E R, boxer นักมวย Next, photographer, photographer, P H O T O G R A P H E R, photographer ช่างภาพ Doctor, doctor, D O C T O R, doctor หมอ Barber, barber, B A R B E R, barber ช่างตัดผม Firefighter, firefighter, F I R E F I G H T E R, firefighter นักดับเพลิง โอเค อ่ะ เด็กๆ พอจะอ่านกันได้แล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปหัวข้อต่อไปค่ะจะเป็นในเรื่องของ conversation หรือบทสนทนาที่เราจะได้เรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ โอเค มาดู A กับ B คุยกันนะคะ ว่าคุยอะไรบ้าง A บอกว่า What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตนะคะอ่ะ แล้ว B จะตอบว่าอะไร B ตอบว่า I want to be a teacher. I want to be a teacher. ฉันอยากเป็นครู เด็กๆสังเกตไหมว่าในคำตอบนะคะ จะเป็นคำสีแดงแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ซึ่งคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคนะคะ เด็กๆสามารถเลือกอาชีพใดก็ได้นะคะ มาใส่ได้เลย เป็นอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นนะคะ แต่ในประโยคคำถามนะคะ ในประโยค A เราจะคงไว้แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำไปถามตอบเพื่อนๆได้เลยนะคะ ว่า What do you want to be in the future? คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตนะคะ โอเค ให้ฝึกกันนะคะ ให้ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านได้พูดได้นะคะอ่ะสำหรับ activity ต่อไปกิจกรรมต่อไปกิจกรรมที่ 1 นะคะ Let's answer it นะคะ ก็คือมาตอบกันดูซิว่าเด็กๆจะตอบได้ไหมนะคะ อันนี้จะเป็น example ของเรานะคะ ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอ่ะมาอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะคำชี้แจงบอกว่า Look and write the correct answer ให้ดูรูปภาพ และตอบคำถามเป็นประโยคนะคะ โอเค ตัวอย่างบอกว่า What do you want to be in the future? ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตนะคะ แล้วเวลาตอบ B จะตอบว่า I want to be a teacher. ทำไมถึงเป็น a teacher เพราะว่ารูปภาพตรงนี้หมายถึงครูนะคะ โจทย์บอกว่าให้ดูรูปภาพแล้วก็ตอบเป็นประโยคนะคะ โอเค Are you ready? เด็กๆพร้อมที่จะลองตอบลองเขียนกันหรือยังอ่ะมาดูกันนะคะ Teacher ขออธิบายก่อนว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนลงไปในสมุดนะคะ เขียนลงไปในสมุดนะคะ จากข้อ 1 เลยนะคะ เขียนทั้ง A และ B นะคะ เขียนทั้ง A และ B โอเค เด็กๆจะได้จำได้นะคะ อ่ะมาดูข้อที่ 1 กัน A ถามว่า What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคต B จะตอบว่ายังไงคะ ลองเขียนคำตอบออกมานะคะ ดูรูปภาพตรงนี้ รูปภาพตรงนี้คือใครเอ่ย พยาบาลนะคะ พยาบาลภาษาอังกฤษว่าอะไร teacher สอนไปแล้ว อ่ะ เวลาตอบนะคะ ให้ตอบว่า I want to be a nurse นะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ ตามตัวอย่างแบบนี้เลย ให้เขียนว่า I want to be a จุดๆๆนะคะ ข้อหนึ่งเมื่อกี้เป็นรูปพยาบาล เด็กๆก็เขียนว่า I want to be a nurse แบบนี้นะคะมาดูข้อ 2 กัน What do you want to be in the future? ในอนาคตคุณอยากทำอาชีพอะไร ข้อ B ดูจากรูปแล้วจะต้องตอบว่า อะไรคะ I want to be a policeman นะคะ เขียนให้ถูกนะคะ เขียนให้เต็มๆ แล้วก็อย่าลืมจุด full stop นะคะ ถ้าใครไม่ตอบเต็มประโยคนะคะ teacher จะถือว่าตอบผิดนะคะ โอเค ข้อ 3 What do you want to be in the future? คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตคะ B จะต้องตอบว่า I want to be a pilot. โอเค very good. ข้อ 4 What do you want to be in the future? อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย B จะต้องตอบว่า I want to be a boxer. Very good. ข้อ 5 What do you want to be in the future? B จะต้องตอบว่า I want to be a firefighter. A firefighter. Next. What do you want to be in the future? ข้อ 6 จะต้องตอบว่าอะไรคะ อันนี้คือรูปอะไรคะ นักเต้นนะคะ นักเต้นภาษาอังกฤษว่ายังไง I want to be a dancer. Very good. Next. What do you want to be in the future? แน่นอน อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย คุณหมอ คุณหมอภาษาอังกฤษว่ายังไง I want to be a doctor. Okay, next. ข้อสุดท้ายของเรานะคะ What do you want to be in the future? ช่างตัดผมภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Very good. I want to be a barber. โอเค สะกดให้ถูกนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่ 2 ของเรานะคะ Look and matching. Look and matching หมายถึงให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วก็จับคู่คำศัพท์นะคะ จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพเกี่ยวกับอาชีพให้ถูกต้อง ซึ่งตรงนี้นะคะ teacher จะแนบใบงานลงไปในกลุ่มให้อีกครั้งนะคะ เพื่อที่ให้คุณครูประจำชั้นแต่ละห้องส่งลงไลน์กลุ่มห้องนะคะ เด็กๆสามารถปริ้นออกมา หรือถ้าเด็กๆไม่สามารถปริ้นก็สามารถเขียนลงกระดาษได้เลยหรือสมุดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปการบ้านของเด็กๆ และส่งลงในไลน์กลุ่ม teacher จะเช็คชื่อตามงานเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP 2 ของเรานะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า โอเค See you later. Bye.